อร่อย
มีเห็ดน้ำ กรอบไหม
อืม
พี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่อันสั่งมากิน
อืมอร่อยนะ
รีวิวแล้ว แซ่บอยู่แล้วเข้ามา ต้องต้องไอ้อะไรอ่ะ ผักมี่มักขนุน
อืมแครอท
โอ้ผักกรอบ ผักกรอบเจ้าดังฉีกยากพี่น้อง ฉีกยากจังเลย นี่ อ่ะพอแล้ว นะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
วันนี้เราได้เมนูเอ่อตามกระแสนะพี่น้องเมนูนี้เป็นผักกรอบใช่ไหมผมว่า ผักกรอบผลไม้กรอบเจ้าดังในติ๊กต็อก
ขนุน
เด้อ
สตรอเบอรี่
อันนี้อะไร เผือกอะมันต่อเผือก
แก้วมังกรไหม
เหรอก็ไม่รู้นะแล้วก็มีอะไรเนี่ย
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กีวี
มีฟักทอง
มีเห็ดด้วยก็เห็ดอร่อย
มีเห็ดน้ำ กรอบไหม
อืม
พี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่อันสั่งมากิน
อืมอร่อยนะ
อืม เห็ดพานอร่อย ฟักทองเราไม่ต้องรีวิวแล้ว แซ่บอยู่แล้วเข้ามา ฟักทองไอ้อะไรอ่ะ ผักมี่มักขนุน
อืมแครอท
ใช่ไหม ขนุนอร่อย
สรุปแล้วอร่อยหมดทุกอย่าง
กระเจี๊ยบ อืมกระเจี๊ยบกรอบมาก กระเจี๊ยบอร่อย กรอบ อืม
อืมอืม
สตรอเบอรี่อ่ะ ฟักทอง อืม ฟักทองก็อร่อย
อ๋อแขวหัก
อืม ไม่กล้ากินเลยสตรอเบอรี่กลัวแข้วหัก
หักมันจะแขวเยอะ
อันนี้เปลือกหรือว่ามันต่อเปลือกวะ อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
เปลือกไหม ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
มันเหมือนเจ้ามังกรเลย
หรอ
อืม อืมดีไม่เยอะหรอก
กีวีเยอะ
อืมชีวิตแสบ
อืม คือพี่อร่อย สรุปว่าอร่อยทุกอย่างนะ
อืม
นะ อืม ลมพัดแรงมาก บัวเถอะบะ ขนุนก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง เขียวๆนี่อะไรวะ มะม่วงเหรอ
อืมน้ำ
หืม
อืม
ทำไม
อันนี้ข้าวเหนียว
เขียวๆนี่อะไรคุณผู้ชม กรอบ กรอบทุกอย่างเลยอร่อยทุกอย่าง
ฟักทองก็มี
ฟักทองก็อร่อย อืม อันนี้ทำมันเยอะจังอะ กีวีอร่อยหวานดี
สตรอเบอรี่อร่อย
อืม อันนี้กรอบสุด กระเจี๊ยบกรอบสุดว่ะ อืม อืม
กินยัง
อืม
กินยัง
ไม่เอา ตัวแค่หลุด
จุดบ้างก็ทีทักแถวกันได้
<coughs> ช่วงนี้อัน ยุ่งยุ่งเนี่ยยาก เล่นหาซื้อของ เข้าร้าน ซื้อก็ต้องแบบว่า ประหยัดที่สุด ว่าสิเปิดอัน พรุ่งนี้เปิดทันไหม สิบแปด
เปิดไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้เลิกดีอ่ะ มันต้องจัดแล้วก่อน
กำหนดกำหนดเปิดมืออื่นวันที่สิบแปด
แล้วเราเอาชายก่อน อืม
สรุปว่าอร่อยทุกอย่าง กรอบ อร่อยไหม
อืม อิ่มแล้ว
กีวีหมูอ่ะ
ไม่เอา อร่อยไม่ชอบอ๋อ
เห็นเขาอันทำมากินกัน ก็เลยอยากลองกินเบิ่งพี่น้อง ครั้งแรกเหมือนกันในชีวิต ก็เพิ่งได้กิน สมัยก่อนบ่มีนะ มีแต่สมัยนี้ <laughs> ที่เขาทำอะไรแปลกๆมาให้กิน เราก็ต้องลองกิน เขาจะได้ไม่ตัวและพบไม่โกหกเราได้ แครอท เราชิมแครอทยัง
ชิมแล้ว
อร่อยทุกอย่าง <coughs> ลองสั่งมากินนะคุณผู้ชม เจ้าดังใน TikTok มีหลายเจ้าอยู่ แต่ว่าสั่งเจ้าแล้วมากินนะ จังร้านป๊อป โอเคนะ
โอเคอยู่บางเจ้าเขาก็เหม็นหืนเนาะ
อันนี้ไม่เหม็นเหินนะ
อืม อันนี้กรอบโอเค
โอเคเลย กรอบทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง ป๊อป นี่ก็ป๊อป
ไม่บอกมากหรอกเขาไม่
ไปแล้วพี่น้อง
<laughs>
มาลองชิมให้อัน หมูเจ้าเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นยังไงหมูเจ้าสิได้อันไปเลือกลือซื้อหากันใน TikTok หรือว่าใน ออนไลน์มีทุกที่นะ
อืม
มีทุกที่มีทุกช่องทาง สามารถสั่งกินได้เลยแต่ว่ายี่ห้อนี้ ไม่เหม็นหืน แซ่บกรอบ วันนี้กากาพอพูดหลายๆครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวอันซิมาอัปเดต เรื่องร้านมาให้หมูเจ้าเบิงเด้อพี่น้องเด้อว่าไปถึงใดแล้ว เมื่อนี้กะ ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านกับน้องหมูวันเด้อพี่น้องเด้อ อัน Facebook ทำไมเป็นอย่างนี้ปิดกั้นการมองเห็น คนเบิ่งน้อยหน่อยพี่น้องเอาไปแล้วครับสวัสดีครับ จมให้ Facebook กัน
เดี๋ยวพี่มาร์คสั่งปิดทำไม